สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับบทเรียนภาษาไทยชั้นม สอง นะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะพบกับบทที่เจ็ด พรที่สัมฤทธิ์นะคะ คิดดีพูดดีทำดี เป็นศรีเป็นพรสูงสุด ไม่มีพรเทพพรมนุษย์ เปรียบประดุจความดีที่ทำเอง จากบทความที่นักเรียนได้ฟังไปเมื่อกี้นะคะ เป็นการประพันธ์ของสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหา สังฆปรินายกนะคะ คำว่าพรในภาษาพระแปลว่าพรประโยชน์หรือสิทธิพิเศษที่ทำให้ตามคำขอ ส่วนในอีกความหมายหนึ่งของพร แปลว่าประเสริฐ อะไรก็ตามที่เป็นของประเสริฐถือว่าเป็นพร เช่น พระรัตนตรัยปัญญา แต่ในเมืองไทยคำว่าพรคือสิ่งที่เราปรารถนา พร้อมทั้งเป็นสิ่งที่ดีงามและประเสริฐ การที่เราให้พรกันก็คือการแสดงความปรารถนาดีต่อกัน ตั้งจิตปรารถนาประโยชน์สุขแก่กัน และด้วยจิตที่ปรารถนาดีก็จะเกิดคุณธรรมในใจทั้งผู้ให้และผู้รับ ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนะคะ พรเป็นสิ่งที่มีคุณค่า เป็นสิ่งที่คนทั่วไปปรารถนา พรเป็นเรื่องของจิตใจ ไม่ใช่เรื่องของอำนาจศักดิ์สิทธิ์ใดๆ เมื่อผู้ให้พรมีความปรารถนาดี ผู้รับพรเชื่อมั่นในพรที่ตนได้รับ ผู้รับพรก็จะรู้สึก อิ่มเอมใจ เกิดกำลังใจ และตั้งใจดำเนินชีวิตไปตามครรลองที่ดีพรนั้นก็เรียกได้ว่าบังเกิดผลสัมฤทธิ์ ลักษณะ เด่นที่ปรากฏในเรื่องนะคะ การใช้สำนวนเป็นสำนวนที่สั้นกระชับ อ่านเข้าใจง่ายไม่วกไปวนมา ความรู้ประกอบธรรมเนียมการให้พร พรมาจากคำ ภาษาบาลีสันสกฤตนะคะ และ พรมาจากคำบาลีและสันสกฤต ว่าวระ แปลว่าสิ่งที่เลือกสิ่งที่ขอ ปัจจุบันการให้พรเป็นการแสดงความปรารถนาดีและไมตรีจิตแก่ผู้คนในโอกาสต่างๆ เช่น วาระวันคล้ายวันเกิด วันแต่งงาน การรับตำแหน่งงานใหม่ และโอกาสที่จะต้องเดินทางไกล แต่เดิมพรที่ให้มักเป็นพรตามคติพระพุทธศาสนา เช่น ขอให้ถึงพร้อมด้วยอายุวรรณะสุขะและพละ คือการให้มีพลังหล่อเลี้ยงให้ยืนยง ให้มีผิวพรรณดี แต่ปัจจุบันนี้คำอวยพรมีมากมายหลายแบบสุดแต่แท้โอกาส ค่ะ ก่อนจะจบคลิปนะคะ คุณครูขอฝากให้นักเรียนไปศึกษาเพิ่มเติมในบทที่เจ็ดนะคะ พรที่สัมฤทธิ์ และก็ชั่วโมงหน้าเราจะพบกับคำสมาสและวิธีการสนธินะคะ สำหรับวันนี้พอแค่นี้สวัสดีค่ะ